ทุเรียน ฤดูกาลนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยเราได้ชิมทุเรียนตลอดทั้งปี เพราะนอกจากทุเรียนที่ในแถบที่ปลูกกันนะคะ จันทบุรีระยองแล้วยังมีอีกหลายหลายจังหวัดเลย ทั้งทางใต้แล้วก็ทางภาคอีสาน ก็มีทุเรียนภาคเหนือก็ทุเรียน หลายคนชื่นชอบทุเรียนค่ะ และแน่นอนไม่เฉพาะแค่คนไทยเท่านั้นที่ชอบทุเรียน คนต่างชาติก็ชอบทุเรียน แม้ว่ากลิ่นจะมีลักษณะพิเศษ แต่ทุกคนก็ยอมเพราะว่าเขาอร่อย ยอมกับความอร่อยของทุเรียน วันนี้โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องที่ว่าทุเรียนจากเมืองไทยไปเมืองจีน ระยะทาง สามพันสี่ร้อย กว่ากิโลเนี่ย ใช้เวลา ห้า วัน แต่ปรากฏว่ากำหนดไว้ ห้า วันจริงค่ะ แต่ ทำเวลาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย สี่วันครึ่ง เร็วกว่ากำหนดถึงครึ่งวัน เป็นเส้นทางของรถไฟขบวนพิเศษนะคะ จากมาบตาพุดค่ะ ก็จุดหมายปลายทางอยู่ที่กวางโจวนะคะ ระยะทาง สามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร ออกเดินทางผ่านหนองคายเข้าสู่ประเทศลาว แล้วก็เข้าสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนที่เมืองโม่หาน จากนั้นวิ่งตรงไปเติมเชื้อเพลิงที่คุนหมิง แล้วก็เดินทางมุ่งหน้าสู่กวางโจวค่ะ ซึ่งก็การเดินทางจากมาบตาพุดไปกวางโจวเนี่ยกำหนดเอาไว้ที่ ห้า วัน แต่ว่าในที่สุดทำได้ สี่ วันครึ่งนะคะ เป็นการขนส่งทุเรียนทางรางอย่างเดียวนะ ไม่ต้องขนตู้คอนเทนเนอร์ห้องเย็นเนี่ยนะคะ คอนเทนเนอร์เย็นเนี่ยนะไม่ต้องขนทั้ง ยี่สิบห้า ตู้เนี่ยลงจากขบวนรถเลยค่ะ อยู่ในนั้นตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางเลย นี่เป็นเรื่องดีๆอย่างหนึ่งนะคะ เห็น เรื่องของการพัฒนาเรื่องของระบบการขนส่งเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าดีใจอย่างยิ่งทีเดียว เขาทำไปนะคะ จุดหมายปลายทางคือทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น สี่ วันครึ่ง เร็วกว่ากำหนดอย่างที่ว่านับว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ในการขนส่งสินค้าทุเรียนจากไทยสู่จีนนะคะ โดยทุบสถิติระยะเวลาการเดินทางขนส่งทุเรียนจากไทยทั้งในอดีตไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือรวดเร็วกว่าการขนส่งทางรถบรรทุกเท่าตัวค่ะ แล้วก็รวดเร็วกว่าการขนส่งทางเรือ สอง เท่าหรือ สาม เท่าตัวด้วยซ้ำไป นี่เป็น นิมิตหมายอันดีเป็นมิติใหม่ของการขนส่งทางรางที่รวดเร็วฉับไว นั่นก็หมายถึงว่าเราสามารถที่จะระบายสินค้าของเราได้เร็วขึ้น นั่นก็คือเงินเข้ามาเร็วขึ้นนะคะ นี่เป็นเรื่องดีๆที่โอป้าหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ